ดึกดึกส่วนใหญ่เจอแปลกผมเจอผมเจอดึก
มันปล่อยของ
อย่างเงี้ย
ใช่
บ่อย เจอแบบแปลกๆอย่างเงี้ย
ตอนดึกมันปล่อยของอะดิมันไม่กล้ากับ อาละวาด
เหมือนเมื่อกี้เหรอพี่
อืม
หายแล้ว
อ๋อมันอันนั้นก็เกินเกินไปหน่อยนะ
สิทธิ์
ทั้งนั้นแหละ
โอ้ย
สำนักบบป่ะเนี่ย <laughs>
เกิดบ้านเล็ก
โอ้โห
อันนี้อันนี้เห็น
เฮ้ยวินวอล์กเหรอ
อ่าอันนี้ไม่เห็นออร่า
โอ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เห็นแป๊บนึงพี่
วอล์กวินวอล์กวินวอล์ก
เลดเดอะเลดเดอะเลด
ผีปิง ผีกิ้งก่อง
มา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 อยู่กับผมอยู่กับผม
พี่เป็นโควิดเหรอ
อยู่ผมบ้านเล็กอยู่ผมบ้านเล็กอยู่ผมบ้านเล็ก
ไม่ไม่ไม่พี่ยัง
อ๋ออ๋อ
พี่ยังไม่เคยเป็นโควิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นเครื่องติดให้
กันหน้าต่างว่ะ
กัน กันกันกัน
ชอนเหรอ
เดเลตต้องมาคู่กันหน้าต่าง
ผมฉีกให้ไปบ้านใหญ่ มี
โอ้ยมีเลือด
ปัดเฟเวอร์
กั้นไม้
ชูหนูหาเองหนูหาเอง
มีกั้นไม้มีกั้นไม้
ข้างล่างตรงนี้ไม่มี
โอ้ไม่อยากปั่นเสร็จเลยว่ะ แม่งโนวัน
ทำไมอ่ะ อ๋อเออว่ะ
อีเวนต์หน้าแม่งโนวัน
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
โดดเลยก็ไม่ได้อยู่ดี
สไลด์ไม้แตก
น้ำบ้านเล็ก
เฮ้ย เสียงโทเทมไฟอยู่แถวนี้ว่ะ
แปด
ใช่ป่าวะ
ไม่ขาวอ่ะ
add-on เข้า phase ไวนะ
อยู่ตรงไหนอะพี่
เอ่อคนที่ย่ออยู่ขอบ map คนที่วิ่งเนี่ยคนที่วิ่งเนี่ย
ไปเช็คโทเทมเปล่า
หนูเหรอ
เนีย เนียเอาเมกเว้ย
เนี่ยอะไรเนี่ยปั่นอยู่
<laughs> เราไปดึงค่ะเราไปดึง
กลับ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 ไปกลาง
ทิ้งว่ะ
map ไปกลาง map วิ่งตรงไปบ้านเล็ก ไม่ไม่ไม่กลับมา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  กลับไปหาเต้ว่ะ
อยู่กับ
มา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 ป่าต้องมา
อ่าอ่าโอเคโอเคหนูไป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  ปังปัง
ทื่อไม้ไว
ปอนปอนเบเบเบปอนปอนเบเบเบปอนปอน
ทื่อไม้ไว กลับไปละกลับไปละ ทื่อไม้ไว
มันกี่เปอร์เนี่ย
พี่แงะได้ก็แงะไปเลย
เฮ้ย ไม่ค่อยดีละอันเนี้ย แปลกๆละ
ไล่ผม
ได้เวลา ได้เวลาสนุกแล้ว มีนะ
พี่นาสังไฮ
ได้เวลาสนุกแล้ว
บ้านไฟปะไอ้พูดผิดไอ้ตรงนี้ขาวปะ
พอหนูเจอเทมไฟแล้วพี่
เหี้ยเอ้ย
ใช่อันนี้ปะวะ
ไล่ปะไล่ปะ
จะเหลืออะไรอ่ะ
ไล่ไล่ไล่
ซ้ำสุดเลยพี่ วันนี้วันที่
แทงหลังแทงแทงตู้แทงโต๊ะแทงเตียง
หก เจ็ด มันรอพี่
เอ้ยเอาว่ะ
เข้าเฟสไวตามมาว่ะ
ที่ดินปัง <chuckles>
สะดุ้งโหยงเลยนะ
<chuckles>
อยู่ไหนเดี๋ยวไปบล็อกให้ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวบล็อกให้
อยู่บ้านเล็ก
หนูไปเองหนูไปเองพี่พี่เอาหนูมาแล้ว
ปั่นเลยปั่นก่อนปั่นก่อน
เอา
ต้องปั่นอ่ะ
ก็ได้ โอเค
ระวังจะไม่มีเสียงหัวใจนะ พี่บอกปั่นอยู่บ้านใหญ่ฮะ
Yes sir.
มาบ้านเล็กไปแล้วนะ
ได้ค่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
โอเค
เฉียละ ไม่มีที่
อยู่ไหนอะ
ที่บ้านเล็กมีเครื่องเครื่องหนึ่ง
อุ้ยฝั่ง บนเครื่องติด
ได้ได้หนูกำลังปั่นไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บน ปั่นไปเลยครับปั่นไปเลยปั่นไปเลยพี่ใช้หมดละใช่
ขวาบนเหรอคะ โอเค พี่ทำอะไรอ่ะ
เอาเวิร์ก
โอ้ พี่ทำ คนก็ไม่มีมาทำโมกให้ดูทำไม
<laughs> โอ้ โห ซ่อนรูปไงซ่อนรูปพี่พันแหน่พี่ซ่อนรูปไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
พี่คิดว่ามันมาไหม
ไม่มาไล่พี่ออฟอยู่
เล่นไม้บ้านใหญ่ได้นะ
ได้
เสร็จแล้วมามาบ้านเล็กหน่อย ก็ หรือไปบล็อกเขาก็ได้
ล้ม ล้มละล้มละ
กำลังไปหนูกำลังไปพี่อยู่ตรงไหน
อยู่ขวาบนอยู่ขวาบนรอช้อนได้ปะ
ได้ได้ได้หนูกำลังวิ่งไป
เอาว่ะพี่ออฟห้าเครื่องว่ะ
มิน่า ไ หน้านี้จะสกี
กำลังไปบ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็ก
กำลังไปบ้านใหญ่กำลังไปบ้านใหญ่
มาได้มาเลยเดี๋ยวบอกให้
อยู่ใต้บ้านใหญ่ใต้บ้านใหญ่ใต้บ้านใหญ่ปัดเลยปัดเลยปัดเลย
เอาพี่ โอเค เดินสวนกันเหรอ
เฮ้ยใครเดินผ่านหรอวะ
หนูเปิด
ปราตูปราตู
หนูเปิดขวาหนูเปิดขวา
ตัวอย่างแย่เลย ประตูบ้านเล็ก
ระวังโนวันนะ ตัวบ้านเล็กผมเปิดผมเปิด
รอประตู เปิดสองคนเลย
พี่รอไปบล็อกพี่รอไปบล็อก
เราไปหา
รอบล็อกก็รอรอบล็อกก็ได้พี่ผมรอบล็อกก็
ได้เลย
หนูเปิดขวาหนูเปิดขวา
จอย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 อ
บ้านเล็ก
กำลังไปบ้านเล็ก
บ้านเล็กมา
กำลังไปบ้านเล็ก
โดนโนวันเนาะเนี่ยอุ้ยยังว่ะ
มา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 เปิดเลยนะ
พี่บเวลาพี่บพี่ดิพี่บอยู่บ้านใหญ่อะตรงบูนอะ
งั้นงั้น
ตามมาแ
กำลัง
วิ่งมา
ไปเลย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 
วว
ผมอยู่หน้าประตูเดี๋ยวผมขี่เอาได้
พี่หนูมาแล้วหนูกำลังไปรับ
รับพี่บอะครับ
อยู่บ้าน
ใช่
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ใหญ่ แต่
ไปวิ่งไปพี่
อีกทีอีกทีพี่บพี่บ
เข้าบ้านไปเลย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  ไอ้ไม้ปลอมนี่หว่า
เอ้ยอ้อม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 
ไม่ทัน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 
หลังหลัง เยสออกสี่หล่อ
เออมัน
เหนื่อยชิบ
เก่งมาก
ต้องผีอย่างนี้ดิ
เหนื่อยชิบหาย
ต้องผีอย่างนี้ดิ
ๆได้คลิปว่ะ
โดนัลด์ ทรัมป์ ฮะโดนัลด์ทรัมป์
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับ
What?
<laughs>
ไม่ใช่ว่ากำลังทำการเตรียมรบอยู่หรอครับ มีเวลาว่างซะด้วย
เขาไม่ได้จุดโทเทมเลยเขาไล่อย่างเดียวเลย
ใช่เขาไล่อย่างเดียวเขาจะเอา